ทุกจังหวัดในประเทศไทย ต่างก็ได้รับความบอบช้ำด้วยกันทั้งสิ้น จะมากน้อยต่างกันไป บริเวณใด ที่มีผู้คนที่มีศีลธรรมอาศัยอยู่ อาจได้รับการปกป้องบรรเทาภัยพิบัติ ให้เบาบางลงไปได้บ้าง ข้อมูลทุกอย่างที่กล่าวมานี้อาจเปลี่ยนแปลงได้ แต่ระดับความรุนแรง จะไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอน ดังเช่น ภูเขาไฟ ที่จะเกิดในสถานที่หลายแห่งนั้น อาจเกิดระเบิดกึกก้องกัมปนาท รวมกันในสถานที่แห่งเดียวกัน แต่จะมีความรุนแรงมากกว่าปกติ หรืออาจว่า ลาวาจะพุ่งขึ้นฟ้าสูงเป็นพิเศษถึง6 กิโลเมตร มนุษย์ทุกคนบนโลก จะได้พบกับเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัว บรรยากาศช่วงแรก ก็จะรู้สึกหดหู่เวิ้งว้าง ท้องฟ้าจะวังเวงพิกล หลังจากนั้นไม่นานนัก ลมจะแรงขึ้น เสียงฟ้าเสียงลม จะแผ่เสียงกึกก้องดังที่สุดตั้งแต่เกิดมา ไม่เคยได้ยินเสียงที่ดังขนาดนี้มาก่อนในชีวิต เป็นเสียงของพญามัจจุราช ที่พิพากษาโลกในด้านของความเป็นมนุษย์ คนชั่วทุกคนจะถูกประหารชีวิต และตายอย่างทรมาน ไม่เว้น แม้แต่ผู้นำสังคม ผู้นำเศรษฐกิจ และผู้นำลัทธิ ส่วนคนดีจะได้รับการยกเว้นเอาไว้ ให้ได้ทำความดี โดยไม่มีอุปสรรคต่อไป อีก5 ปีต่อไปนี้น้ำจะท่วมภาคใต้ และจะร้ายแรงมากกว่าสึนามิหลายเท่า ผู้คนที่รอดชีวิต จำต้องเดินทางขึ้นเหนือ เพื่อให้พ้นภัยโดยระหว่างทาง ก็จะพบกับคนนอนตายเกลื่อนกลาดจำนวนมาก พระศรีอาน ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ อยู่สวรรค์ชั้นดุสิตในตอนนี้ จะลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ท่านลงมาเกิดในคราวนี้ ไม่ใช่จะพระเจ้าแต่เพื่อช่วยให้ผู้คนรอดพ้น จากเหตุการณ์อันเหลือที่มนุษย์จะรับมือได้ไหวครั้งนี้ เพื่อช่วย ให้พ้นจากภัยสงครามครั้งมหึมา ที่จะทำให้มีคนตายมหาศาลที่กำลังจะเกิดขึ้น ท่านอาจจะเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ได้ แต่ยังไม่แสดงตัวเท่านั้น ก่อนการเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ 15 วัน โลกจะเอียง ก้มหัวให้ดวงอาทิตย์มากขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลให้น้ำแข็งจากขั้วโลกเหนือละลาย จะนำไปสู่คลื่นยักษ์ถาโถมเข้าสู่แผ่นดิน การเกิดภัยธรรมชาติครั้งใหญ่ เป็นเวลา 49 วัน ในระหว่างเดือนตุลาคม ถึงเดือนพฤศจิกายน เหตุการณ์ฝนตกครั้งใหญ่ทั่วโลก คือระยะชำระล้างเป็นเวลา 7 วัน ระยะเวลาการเกิดภัยธรรมชาติที่รุนแรงของโลก รวมแล้ว มีระยะเวลาทั้งสิ้น 56 วัน ใน 3 วันแรก จะเกิดสงครามนิวเคลียร์ที่ทวีปเอเชีย และในประเทศที่เป็นอริต่อกัน ภัยธรรมชาติที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เหตุเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ พายุถล่ม แผ่นดินแยกและแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด จังหวัดภาคกลาง2ลูก ภาคเหนือตอนล่าง3ลูก อีกทั้งที่บุรี น่าน แพร่ คลื่นยักษ์จากทะเล โรคระบาดที่สุดจะเยียวยา เช่น อหิวาตกโรค ไวรัสเทเรีย สายพันธุ์ใหม่ๆ ผู้ที่ได้รับเชื้อ จะเสียชีวิตภายใน 6 วัน คลื่นเสียงที่รุนแรง ตั้งแต่เกิดมาในชีวิต ยังไม่เคยได้ยินเสียงที่ดังขนาดนั้นมาก่อนเลย ภัยที่เกิดจากการอดอยากขาดแคลนอาหาร ปัจจัยที่ต้องเตรียมอาหารและเครื่องดื่มไว้ที่บ้าน อย่างน้อย 3-6 เดือน เครื่องนึ่งห่ม เพื่อความอบอุ่นของร่างกาย เสื้อผ้ากระเป๋าน้ำร้อน และผ้าห่มเป็นต้น สิ่งที่ต้องเตรียมเพราะในช่วงเวลานั้น อากาศจะหนาวเย็นจะเยือก จับขั้วหัวใจ และสิ่งที่ต้องเตรียมคือเครื่องใช้ที่จำเป็น ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค ด่างทับทิมและคารามายจำเป็นมากๆ และห้ามกินอาหารที่ไม่ได้ล้างด้วยด่างทับทิม เพราะจะมีทั้งเชื้อโรค และสารกัมมันตรังสี ส่วนคารามาย จะมีไว้รักษาโรคทางผิวหนัง ที่ดูการรักษา แต่เมื่อทาคารามายแล้ว จะหายได้อย่างน่าอัศจรรย์ และสิ่งที่ขาดไม่ได้ นั่นคือยานพาหนะ เช่นเรือหรือเสื้อชูชีพ และเครื่องช่วยหายใจ เครื่องช่วยชีวิต แสงสว่าง เช่นเทียน ตะเกียง พายุ เวลานั้นท้องฟ้าจะมืดมิด7 วัน 1 ราตรี จะมืดมิด7 ราตรี หรือ 49 วัน ไฟฟ้าจะดับทั่วโลก และสิ่งสุดท้ายที่จะต้องเตรียม คือต้องเตรียมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ในช่วงเวลาแห่งวิกฤต การดูแลตัวเองของทุกๆท่าน คือห้ามออกนอกบ้านโดยเด็ดขาด ใครมาเคาะประตูบ้านก็ห้ามเปิด ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นญาติสนิท หรือคนที่เรารู้จักก็ตาม และสิ่งที่สำคัญก็ห้ามตากฝน เพราะในฝนจะมีพิษ ทั้งเชื้อโรค สารเคมีที่มนุษย์สร้างขึ้น และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ห้ามลุยน้ำ หรือแช่น้ำนานๆ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ต้องใช้ด่างทับทิมล้างทุกครั้ง และสิ่งที่ห้ามอีกนะ ห้ามเปิดประตูต้อนรับผู้อื่น เพราะช่วงเวลานั้น ประตูมิติของโลกทั้งสามภพ จะถูกเปิดเป็นครั้งแรก ผู้ที่ไม่เชื่อเรื่องผีสางจิตวิญญาณ ก็จะได้เห็น คนที่มาเยือน อาจเป็นผีเปรต ผีขโมด ที่เป็นเจ้ากรรมของเรา จำแลงมาก็เป็นได้ และห้ามอยากรู้อยากเห็นโดยเด็ดขาด ห้ามกินเนื้อสัตว์ทุกชนิด ห้ามกินผักที่ยังไม่ได้แช่ด่างทับทิม ฝึกการกินน้อย ถ่ายน้อย ระวังอากาศที่หนาวเย็น ระวังสัตว์ร้ายสัตว์มีพิษ เช่นงูพิษและจระเข้ ห้ามอยู่ตึกสูงเกิน3ชั้น เพราะตึกสูงเกิน3ชั้น จะพังทลายราบเป็นหน้ากรอง ในช่วงระยะเวลานั้น คือการต้องชำระกรรมให้เบาบาง โดยหยุดโลภโกรธหลง ทำจิตใจให้สงบเบิกบาน เพราะวันนั้นจะมีผู้ที่เส้นโลหิตในสมองแตก เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก เพราะเสียงที่ดังกึกก้อง ไปกระตุ้นเส้นเลือดในสมองให้แตก ดังนั้นต้องปล่อยวาง ทำจิตให้เป็นบวก จะช่วยได้มากทีเดียว การเตรียมอีกหนึ่งอย่าง ก็คือมีสำนึกทางจิตวิญญาณ ฝึกการละวาง มีสติรู้ตัวตลอดเวลา ฝึกการทำโคสกรรม ขออภัยต่อเจ้ากรรมนายเวร หรือผู้ที่เราล่วงละเมิด หากเกิดเวลานั้นจริงๆ หากได้ยินเสียงใด ให้ละวางเสียงนั้น รู้เห็นสิ่งใด ให้ละวางสิ่งนั้น ต้องไม่รับรู้ไม่รับเห็น ไม่รู้ไม่ชี้ ไม่ว่าจะได้ยินเสียงคนข้างบ้านร้อง เพราะกำลังจะตาย หรือได้ยินเสียงใดที่น่าหวาดกลัว ต้องได้ยินและผ่านเลยไป หากละวางไม่ได้ จะเกิดอาการตายก่อนตาย รู้ว่าตนเองจะต้องตายแน่ๆ หรือการตายทั้งเป็น การยอมรับให้ได้ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องมีสติตลอดเวลา อย่าอยู่นิ่งเฉย เพราะจะทำให้กลัวมากขึ้น ควรหากิจกรรมทำ เช่นการอ่านหนังสือธรรมะ เพื่อให้จิตเป็นบวกเกิดความอิ่มเอิบ และสังเกตธรรมชาติ ก่อนนาทีวิกฤตจะเกิดขึ้น ท้องฟ้ามืดมิด ใบไม้จะพลิกคว่ำพลิกหงายและดูหดหู่ นี่คือลางบอกเหตุ ก่อนเกิดภัยธรรมชาติครั้งใหญ่ ระยะที่สอง เรื่องเวลาที่แน่นอนนั้น เขาบอกตามตรงว่าไม่ทราบ สิ่งเหล่านี้เป็นกรรมของสัตว์โลก ครูบาอาจารย์ท่านเคยบอก ว่าระบบจะเริ่มล้างมนุษย์ แล้วจะมีเหตุอื่นมาล้างเรื่อยๆ ด้วยระบบภัยพิบัติทางดินน้ำลมไฟ โรคระบาด อุบัติภัยสงคราม จะหนักขึ้น หนักขึ้น จนพระจักรพรรดิลงมา ภัยพิบัติจึงจะสงบลง ต่อไปที่จะวิบัติหนักๆ คือไต้หวัน ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ และอเมริกาเป็นต้น เคยถามครูบาอาจารย์ว่า ไม่เคยมีใครเปลี่ยนได้เลยหรือ ท่านบอกว่าไม่ได้ ท่านว่า ปู่ยีเว้าก็ปานพระเจ้าเว้า นั่นแหละ ในโลกนี้ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้ เพราะกรรมของมนุษย์เป็นแบบนั้น จากที่ครูบาอาจารย์ท่านเล่าสู่กันฟัง สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ ไม่มีใครที่จะสามารถหลีกเลี่ยงได้ เพราะกรรมเป็นตัวกำหนด และก็เป็นพุทธประเพณี เป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจริง ในกึ่งกลางพระพุทธศาสนา ในยุคของพระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์